นี่คือครั้งที่สองนะคะ ที่จูนลองนึ่งข้าวเหนียวด้วยการใช้หม้อหุงข้าวค่ะ My second time that I want to try to make sticky rice by using cooker. Okay, let's see. This I add some rice already. จูนใส่ข้าวข้าวสารไปแล้วนะคะข้าวเหนียว ทีนี้จูนจะใส่น้ำค่ะ and add some water. ใส่น้ำให้ปิ่มปิ่มข้าวนะคะ Same level as rice. นี่แหละค่ะที่จูนดูจากคลิปอื่นนะเขาว่าประมาณเนี้ย <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่มันจะสุกนะคะ ค่ะ จูนลืมไป จูนว่าจะลองใช้สูตรตัวเองโดยการใส่น้ำมันมะกอกนะคะ จูนใส่น้ำมันมะกอกดู เพราะไม่อยากให้มันติดหม้อค่ะ Oh my goodness แล้วก็คนนะคะ เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยค่ะ เสียงหมาชิสุข้างห้อง <laughs> น้องหมาสุดที่รัก โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่สุกเนาะ มาดูค่ะ หม้อเด้งหนึ่งครั้งแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาคนเนาะ คนแล้วเราค่อย อุ๊ย เม็ดสวยอยู่นะ แต่ทำไมมันมันจัง <laughs> First time checking, so then we cover again. Let it steam more. แต่เราไม่กดนะคะ เดี๋ยวนะ จูนลองจับเม็ดข้าวก่อนสุกหรือยัง เม็ดข้าวสุกแล้วค่ะ แต่เราไม่กดแล้วค่ะ เราแค่ steam มาค่ะ มาดูระหว่างที่จูนรอให้เขาละอุอยู่เนาะ จูนจะมาดูค่ะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ว้าว ครั้งนี้สุดยอด สวยเลยอ่ะ ดูดิ นี่คือครั้งที่สองนะคะ ที่จูนลองนึ่งใส่ไอเนี่ยค่ะ สวยเลย ภูมิใจภูมิใจรู้แล้วว่าต้องใส่น้ำเท่าไหร่อะไรยังไง ลองดูนะคะ ลองดูค่ะ ใส่น้ำปิ่มปิ่ม ว้าว it came out very nice. My sticky rice is ready now ค่ะ พร้อมกินแล้วค่ะ.